สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มีรองเท้าคู่ใหม่ มาแกะกล่องกันอีกแล้ว เพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็น่าจะเป็น นี่เห็นกล่องแล้วยัง ทุกคนก็น่าจะเห็นในโซเชียลมีเดียต่างๆมาแล้วนะครับ ว่าวันนี้เป็นรองเท้าที่ผมกดได้นะครับ ก็จะเป็นตัว Nike Air Zoom Alphafly Next Percent สอง Prototype มันเขียนว่า Proto เฉยๆนะครับ อันนี้ผมซื้อมาไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ยู เอส กล่องก็ได้เป็นกล่องสีขาว แต่ก็จะมีลักษณะของขีดที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับ กล่องแบบนี้ผมเห็นมาประมาณ สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือตัว Next Percent สอง นะครับ ที่เป็นสีขาวนะครับ เป็นตัว Prototype เหมือนกัน อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Streakfly นะครับ ที่เพิ่งออกล่าสุดมาตัวสีขาวก็จะมีกล่องในลักษณะนี้เหมือนกัน คู่นี้นะครับผมซื้อมาจากแอป Nike วางขายนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในราคาป้ายเนี่ย เก้าพันสี่ร้อย บาท เปิดกล่องมาก็จะมีถุง ถ้าใครเคยซื้อตัว alphafly ตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็จะรู้ว่าเราจะได้ถุง แบบนี้ นะครับ ที่ไว้เก็บรองเท้านี่มีโลโก้ Air Zoom นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Nike อยู่ นะครับ เป็นถุง ถุงใส่รองเท้าสีขาวนะครับ อันนี้ก็ ที่ที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวเก็บไปก่อน มาลองแกะกันดูนะครับ มาแล้ว เป็นยังไงบ้าง เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ก็ นี่ น้ำหนักโอเค ถ้าตามสเปคเนี่ยที่ผมอ่านจากเมืองนอกมาเนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบ กว่ากรัมเนี่ยแหละ แต่ว่าอันนี้ไซส์ เอ่อ สิบเอ็ดจุดห้า ก็น่าจะหนักกว่า ประมาณนึงนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็จะมีเส้นตรงตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู จะมีตรงส่วนนี้ครับ เห็นไหม ที่จะเขียนว่า alphafly next percent สอง อืม สัมผัสแรกเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า ตัว Atomic ของตัว alphafly สอง เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันแข็งกว่าตัวแรกประมาณนึงเลย ยังไม่ลองใส่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปลองให้ดู เดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งก่อน โอเค อีกข้างหนึ่งก็มาแล้ว เดี๋ยวผมเก็บกล่องมาแล้วกันครับ สัมผัสแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวรองเท้านะครับ เห็นไหม แล้วก็ดู ดูตรงพื้นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวมาดูทีละข้างแล้วกันครับ ตัวพื้นนะครับ ก็ยังคงเป็นตัว Nike Zoom X อยู่นะครับ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ที่เป็น Zoom X นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนทำเป็นลาย เห็นไหม เห็นไหมครับ เหมือนทำเป็นลายนะครับ แต่ว่าตัวโฟมก็ยังคง คงความเป็น Zoom X อยู่ ซึ่งมันไม่เคยเรียบนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เห็นไหม ด้านบนเนี่ยก็น่าจะเป็นสีเดิมๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีทำสีออกมาไม่ขาวนะครับ ออกเป็นสีแบบ เห็นไหมครับ เห็นสีไหม ผมว่าสี Zoom X ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่ มัน มันจะขาวๆแบบ แต่ว่าเขาจะทำสีส่วนด้านล่างเนี่ยครับ ให้ ให้คล้ายคลึงกับตัว upper ตัวนี้ด้านในเป็นสีส้มนะครับ ให้ดู โอเคไหม มีการทำสีระหว่างชิ้น Zoom X ชิ้นด้านบนกับชิ้นด้านล่าง แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมเห็นถึงความแตกต่างของ Alphafly ตัว ตัว สอง กับตัว หนึ่ง ก็คือตัวนี้ครับ ถ้าเป็นตัว ตัว หนึ่ง หรือตัวแรกเนี่ย มันจะไม่มี Zoom X มารองชั้น Air Zoom กับยางตรงนี้เห็นไหมครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันจะมีประมาณหนึ่ง Upper ยังคงเป็นตัว Atomknit แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันแข็งกว่าเดิม อืม ผมรู้สึกว่ามันแข็งกว่าเดิมประมาณนึงเลยแหละ แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยครับ คือ คือตรง ตรงเนี้ยครับ ตรงปลายเท้าอะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีเหมือนอะไรอีกชั้นหนึ่งมารองตรงนี้ เพราะว่า เพราะว่าตัว Atomknit หรือตัว Upper เนี่ย มันไม่แข็งเท่านี้ครับ แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแข็งเท่ากันหมดเลย เนี่ย แล้วตรงเนี้ยมีแค่ตรงเนี้ยครับที่เรารู้สึกแบบแข็งๆขึ้นมา แต่ว่าตรงนี้มันก็แข็งด้วยเช่นกัน มีการสกรีนนะครับ โลโก้ Nike แบบนี้ อืม ผมว่ามันแข็งอะ แข็งเลยแหละ น่าจะตึงๆหน่อยแหละ สำหรับใครที่เผื่อไซส์ เดี๋ยวผมขอไปลองก่อน อ่ะ มาดูในส่วนของตรงหน้าเท้าบ้างนะครับ มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม มันจะมีความยืดหยุ่นประ ประมาณนึง แต่ไม่เท่าของเดิม ของเดิมเนี่ยค่อนข้างยืด ยืดมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยยืดแต่ยืดไม่มาก แล้วก็ตัวเชือกใช้เชือกแบบเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมชอบแล้ว ตั้งแต่ตัวทั้งตัว Alphafly หนึ่ง Next Percent สอง เนี่ย ผมชอบเชือกตัวนี้มาก เพราะผมรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันรัดแน่นดี แล้วก็ตรงรูรอยเชือกเนี่ยจะเห็นว่าเขา เขาใช้วิธีการมีเชือกอีกชั้นหนึ่งอยู่ด้านใน เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันจะมี มันไม่ใช่ไฟวายเหมือนตัว Pegasus หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีลักษณะเป็น เออ ใช่จริงด้วย เห็นด้านในไหมครับ เนี่ยครับ เขาจะร้อยเชือกออกมา เนี่ยครับ แล้วก็จะเอา มันจะมีเชือกหนึ่งเส้นเนี่ยที่มันขึงตั้งแต่ตรงนี้ครับ มาถึงตรงนี้เลย แล้วเขาก็จะเอาเชือกด้านนอกเนี่ยร้อยไว้กับรู ตรงนี้แข็งประมาณนึงเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรง ตรงรูร้อยเชือกตรงเนี้ย เขามีวัสดุชนิดหนึ่งอะที่แข็งประมาณนึง แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะมีรูอย่างนี้นะครับ ไว้ให้เราดึงเวลาใส่ ผมว่าน่า ผมดูจากช่องตรงนี้ครับ ผมว่าน่าจะใส่ยากพอสมควร ใส่ยากพอสมควรเลย ส้นเท้าทำออกมาได้ดีกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับ ตรง heel counter ตรงนี้ครับ แข็งนะครับตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็ตรงช่วงตรงนี้นะครับ ก็มีฟองน้ำ บุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งเลย มีตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับ น่าจะใช้แบบเวลาใส่เวลาดึงอ่ะ ผมว่า ผมว่าใส่ลำบากพอสมควร เดี๋ยวผมไปลองก่อน insole ของเดิมมันจะเป็นเรียบๆ อันนี้มันจะแบบโค้งๆออกมาเห็นไหม เห็นไหม แล้วผมรู้สึกว่า แกะไม่ได้นะ ใช่ครับ แกะไม่ได้ครับ insole แกะไม่ได้ มีเขียนนะครับ A แล้วก็ slash F F นะครับ ก็น่าจะเป็นตัว Alpha นะครับ Alphafly สำหรับตัวเนื้อผ้าผมว่า ผมว่า upper แข็ง แข็งกว่ารุ่นเดิม อันนี้ผม confirm นะครับ อ่ะ ต่อมามาดู midsole บ้างนะครับ นี่ midsole จะเป็นลักษณะแบบนี้ เรื่องสเปคผมยังไม่ได้เช็คนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวผมเอาสเปคมาพูดในคลิปต่อไปให้นะครับ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ลองกดดูแล้วว่าผมว่าตัวหนึ่งน่าจะนิ่มกว่าปะ ไม่รู้อะยังไม่ได้ลองใส่ ก็ใช้ตัว Zoom X เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอก สีคนละสีคนละโทนนะ เห็นไหม แล้วก็ด้าน ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวที่เราเห็นในตัว Pegasus สามสิบเก้า นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะยื่นๆออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีจะมีโลโก้อยู่ด้านท้ายแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ยื่น ยื่นเยอะไหม นี่ประมาณนี้เลย ตัวเลขนะครับ ตัวนี้ถ้าอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่าก็จะเป็นรหัสของตัว prototype เออ อันนี้ก็เป็นตัว midsole นะครับ ที่ผมเห็นแบบเร็วๆตอนนี้เลย แตกต่างจากเดิมประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่ง แต่เรื่องความสูงยังไม่ ไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากัน เอาโซตัวนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เปลี่ยนไปจากเดิมเยอะพอสมควร จะมีปุ่มเหมือนวัฟเฟิลประมาณนึง แล้วก็จะมียางอยู่แค่บริเวณส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผมว่ายางแข็งพอสมควรนะ ความรู้สึกผมอะ สัมผัสแรกเลยนะ ยางแข็งพอสมควร แล้วก็จะมีช่องรูตรงนี้นะครับ เป็น flyplate นะครับ เป็นตัวคาร์บอน แล้วก็จะมีโลโก้สีส้ม ตัดกับที่เป็นเส้น border ที่มันเป็นสีสีขาวของโลโก้ Nike นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตัว flyplate นี่เสียงไหม อีกจุดหนึ่งนะครับที่ตัวเก่า ทั้งตัวที่เป็น Vaporfly นะครับ แล้วก็ Alphafly ตัวแรกเนี่ยก็คือตัวตัวยางตรงนี้ ของของเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยให้มาน้อยมาก ของผมเนี่ยสึก สึกไปมากเลยก่อนที่ผมจะขาย ให้มาเต็มพื้นที่เลยเห็นไหมครับ เผื่อจะต้องลงน่าจะช่วยช่วยเรื่องของการสึกหรอของตัวโฟม ZoomX ได้เยอะนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันแข็งพอสมควรนะครับสำหรับพื้นทั้งสองข้าง นี่มีลากยาวไปถึงที่ตรงนี้เลย เป็นไงบ้างครับสำหรับตัว Alphafly Next Percent สอง Prototype ก็สีขาว ผมเอาอีกแล้ว ผมซื้อรองเท้าสีขาวอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมมีอะไรกับรองเท้าสีขาวหรือเปล่า เพราะผมก็ซื้อรองเท้าสีขาวแบบบ่อยมากทั้งสองทั้งสองข้าง ผมว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวใช่ป่ะศัพท์ศัพท์นักวิ่งที่ชอบเล่นกันก็คือตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวจบของของทุกคนนะเนาะที่ที่อยากจะได้รองเท้าที่มันเป็น super shoe ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปทั้งคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นในช่องของผมนะครับฝากฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ออกมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า น่าจะเป็นรองเท้าคู่นี้แหละ ลองวิ่งครั้งแรกกับ Nike Alphafly Next Percent สอง วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ